สวัสดีครับผมยอพีเคนะครับวันนี้ก็ผมจะมาเฉลยนะครับว่าเหรียญไหนแท้เหรียญไหนเก๊นะครับแล้วก็จะมาสอนดูนะครับ basic เบื้องต้นนะครับฉบับยอพีเคด้วยนะครับวิธีการดูไม่ยากนะครับพี่ดูคลิปนี้จบพี่สามารถไปเดินเช่าซื้อนะครับแล้วทำเงินได้เลยนะครับไปชมกันครับ เหรียญแท้นะครับคือเหรียญหมายเลขสองนะครับใครตอบถูกก็ยินดีด้วยนะครับกับความรู้ที่ท่านมีก็ถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับส่วนหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นเหรียญเก๊นะครับใครตอบมาก็ไม่ต้องผิดหวังไปนะครับผมจะมาบอกจุดจ่ายตังค์นะครับเบสิกง่ายๆนะครับสไตล์ผมให้ดูนะครับถ้าดูจบคลิปนี้คุณเป็นแน่นอนนะครับผมให้ดูเหรียญแท้ก่อนนะจุดแรกนะครับนะฮะจุดแรกของเหรียญแท้นะครับจดจำให้ดีนะครับหัวไหล่ซ้ายนะครับเป็นจุดที่ทุกคนไม่เคยบอกแต่ผมจะนำมาบอกให้ นะครับจุดซ้ายนะครับหัวไหล่ซ้ายจะต้องมีเส้นนะครับเขาเรียกว่า เป็นเส้นย่นนะครับหรือว่าเป็นเส้นผ่านหัวไหล่ นะครับเดี๋ยวผมจะวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับนี่ฮะจุดนี้เลยนะครับจดจำไว้ให้แม่นว่าต้องมีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเหรียญเก๊กันครับ เหรียญเก๊นะครับจะแกะออกมาได้ไม่เหมือนนะครับจะเอ่อเขาเรียกว่าเส้นนะครับจะไม่มีติดมา เห็นไหมของเก๊จะมนไปเลยนะครับอ่ะไปกันต่อแบบไวๆเลยนะครับนะฮะด้านหน้านี่ นะครับแล้วก็ดูที่เส้นสังกติ เส้นสังกติตรงนี้จะไม่มีเส้นสังกติแต่ตรงนี้ถ้าเอียงแสงดีๆนะครับจะมีเส้นสังกติอยู่นะนะครับอ่ะอันนี้วิธีการดูด้านหน้า นะครับแต่องค์นี้สภาพมันค่อนข้างสึกเห็นไหมจะเห็นเป็นเส้นสังกติวิ่ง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 นะครับนะฮะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญนะครับเหรียญไม่แท้นะ เหรียญไม่แท้จะไม่มีรายละเอียดเส้นวิ่งบนพื้นเหรียญนะครับ เห็นไหม อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องส่องตรงแสงให้ดีนะนะครับส่องที่สว่างสว่างเอานะครับเอามาทีเนี้ย เรามาพลิกดูหลังเหรียญบ้าง นะครับหลังเหรียญเนี่ยผมจะบอกเบสิกเลยนะนะครับหูเหรียญเนี่ยความเป็นธรรมชาติเนี่ยปกติอยู่แล้วที่ทุกคนต้องดูอยู่แล้วนะครับความปิ้นเดิมธรรมชาติต้องเป็นแบบนี้รูเจาะนะครับใหญ่กำลังพอดีไม่แคบจนเกินไปนะฮะอ่าองค์เก๊นี่แคบจนเกินไปนะครับนะแล้วปิ้นไม่เป็นธรรมชาตินะครับอันนี้คือปิ้นเดิมธรรมชาตินะครับเอามาเรามาดูเริ่มจุดแรกก่อนดีกว่านะครับผมจะมาไล่จุดแรกก่อนนะฮะ จุดแรกนะครับขอบบนนะฮะตรงสระอิ สระอิกับตอเต่านะครับพี่ดูตรงขอบเหรียญนะฮะจะมีเป็นเส้นติ่งเนื้อเกินซ้อนขอบเหรียญนะครับอ่าวิธีการดูนะเหรียญแท้ทุกเหรียญต้องมีนะครับ นะฮะ และดูเหรียญไม่แท้นะครับ เหรียญไม่แท้ก็มีนะพี่ต้องระวังนะดูดีๆนะเหรียญไม่แท้ก็มีนะครับแต่ถอดมาไม่ติดนะครับถอดมาได้ไม่เหมือนเหรียญแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมขอบซ้อนจะถอดมาไม่เหมือนกันระหว่างสระอีกับต่อเต่านะครับต้องดูดีๆนะนะครับดูให้ละเอียดนะครับคลิปนี้ผมสอนเบสิกให้ดูบางจุดแบบละเอียดแล้วกันนะครับต่อไป ด้านหลังจุดที่สองนะครับ ตรงวอแหวน นะครับวอแหวนนะฮะต้องมีนะครับเขาเรียกว่าต้องมีติ่งเนื้อเกินตรงหัวบนวอแหวน นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก็ได้นะครับอ่าเหรียญแท้ทุกเหรียญต้องมี นะครับต้องมีนะนะครับแล้วดูเหรียญเก๊ครับ เหรียญเก๊ถอดมาไม่ติดนะครับ เห็นไหมเหรียญแท้จะไม่มีติ่งเนื้อเกินมานะฮะอันนี้ก็วิธีการดูง่ายๆเบสิกนะครับเอามาเรามาเริ่มจุดต่อไป นะครับจุดต่อไปเรามาดูตรงไม้เอกตรงนี้ เรามาดูไม้เอกตรงนี้นะครับคำว่าเก่า นะฮะนี่คำว่าเก่าเรามาดูตรงไม้เอกนะครับของแท้นะครับจะต้องห่างกอไก่ นะครับอ่าเห็นไหมจะต้องห่างกอไก่นะครับไม้เอกต้องห่างนะต้องเว้นวรรคหนึ่งช่วงนะครับส่วนของเก๊ เห็นไหม ของเก๊นะครับจะไม่ห่างนะครับจะมีติ่งเนื้อเกินผุดขึ้นมานะฮะทำให้ดูง่ายขึ้น นะครับอ่านะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดต่อไปนะครับนี่จุดขยักแล้วกัน นี่จุดนี้ เขาเรียกว่า เหรียญแท้เนี่ยทุกเหรียญเลยนะ จะต้องมี นะครับมันจะเป็นขั้นบันได นะฮะเห็นไหมผมจะวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับอ่า มาดูเหรียญเก๊กัน นะครับ เหรียญเก๊จะถอดไม่ติดนะครับเห็นไหมเหรียญเก๊จะไม่มีทางถอดได้นะจุดนี้นะ นะครับ ผมยังไม่เห็นเก๊ตัวไหนทำติดนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับและจุดต่อไป นะครับตัวตัดนะครับของหนึ่งแปดแม่น้ำคู จะต้องเป็นตัดฉีกผิวมะละเท่านั้น นะครับ จะต้องเป็นตัดครึ่งหนึ่งฉีกครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่ ต้องเป็นตัดแบบนี้นะครับ ส่วนของเก๊นะครับ ของเก๊จะตัดทีเดียวขาดเลย นะฮะของเก๊จะตัดคมนะครับซึ่งถ้าตัดคมเกินไปเนี่ยสันนิษฐานไว้ได้เลยว่าไม่ต้องสันนิษฐานหรอกพี่นะครับตีเก๊ได้เลยนะนะครับจุดจ่ายตังจุดสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าขอบเนี่ย ของแท้เนี่ยจะต้องตัดฉีกผิวมะละ ซึ่งนะครับเครื่องตัดสมัยก่อนเนาะเมื่อปีหนึ่งแปดแต่อันนี้เป็นเครื่องตัดยุคใหม่ เครื่องตัดสมัยใหม่นะครับดูฮะดูเส้นความถี่ความคมของเครื่องตัดนะครับดูไม่เป็นธรรมชาตินะฮะและตัดทีเดียวขาดแบบนี้เกล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการดูนะครับเหรียญไหนแท้เหรียญไหนเก๊นะครับของเหรียญแม่น้ำคูปีหนึ่งแปดนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถนะครับนำไปพิจารณาหรือนำไปดูนะครับไปใช้ในสนามจริงได้นะครับจุดที่ผมบอกไปแต่ละจุดมันมีผลทั้งหมดนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ นะครับฝากกดถูกใจนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืม support กันด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ